สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูซิมกัมพูชา นะครับ ก็มาดูซิมกัมพูชาเลยนะที่เราจะมีวันนี้ นั่นก็คือซิมกัมพูชานะครับมันจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ เจ้า สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องพีรพลมีเดีย นะครับก็พูดสวัสดีกันแล้วเนาะวันนี้เราจะมาดูซิมกัมพูชากันเลยนะครับ มาเรามาดูกันเลยนะ ว่าเป็นอย่างไร นะครับซิมกัมพูชามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้กันเลยนะครับ แบบใหม่ นะครับที่ยังไม่เคยเห็นนะอันเนี้ยผมยังไม่เคยรีวิวต่อให้ท่านผู้ชมให้ดูกันเลย นะครับแบบใหม่นะ ก็คือ ซิมเน็ตแบบนี้ นะครับก็คือมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ก็คือ อย่างนี้เลย นะครับ เนี่ยครับ ก็คือซิมลาว ซิมกัมพูชา นะครับซิมกัมพูชาโทรไปหาต่างประเทศ นะครับโทรชั่วโมงละ1บาทนะครับ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi นาทีละ1บาทนะครับก็คือมันจะมี Facebook แล้วก็จะมี YouTube มาด้วย นะครับแต่ซิมกัมพูชามันจะมี เมื่อก่อนสมัยเมื่อก่อนอันเก่าอ่ะ มันจะมีแบบเล่น Facebook กับ Line ด้วยนะครับไม่มี Instagram มาเลย นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันจะไม่มีอะไรมาเลย นะไม่มีอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยไม่มีอะไรเลย นะของเขาก็คือมันไม่มีอะไรเลยนะมันพบลิ้นพันกันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ซึ่งในการใช้แอปธนาคารเติมเงินนะ มันก็ต้องสมัครเน็ตใช่ไหม ในการโอนเงินมันต้องโอนเงินให้เพื่อนโอนเงินผ่านแอปธนาคาร อะไรนี่แหละมันก็ต้องสมัครเน็ตตัวอย่างอื่นอย่างเช่นสมัครเน็ต4เมก10เมกยังไงมันก็ไม่แรงนะ สมัครเน็ตไปได้นะเล่น Facebook กับ Line เมื่อก่อนมาเล่นFacebook กับ Line นั่นแหละนะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ นั่นแหละคิดว่าดีไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คิดว่าดีเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ YouTube นะครับ YouTube เดี๋ยวให้ดู นะครับ YouTube ให้ดู YouTube นะครับ YouTube ตัวนี้นะครับ YouTube ตัวนี้นะครับ YouTube ตัวนี้นะครับ YouTube จะให้มาอยู่ที่1ชั่วโมงวันละ1ชั่วโมงอะไรนี่แหละมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะโอเคไหมYouTube ครับ YouTube ให้ดูวันละ1ชั่วโมงวันละ2กิก โอเคไหม อันนี้ไม่แน่ใจว่าดูว่า2กิกหรือเปล่านะ ก็คือ Facebook กับ Line Facebook กับ Line นะครับ Facebook กับ Line เขาก็แถมด้วย30วัน มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับMessenger แล้วก็ Viber ครับเขาจะแถมด้วยนี้ซิมราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่49 บาทนะครับมันก็จะตามนี้เลยนะครับ มาดูสมัยแบบเก่าหน่อยเดี๋ยวผมจะเปิดภาพให้ดูกันเลยนะครับ เปิดภาพอันนี้ให้ดูแคปชั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแคปชั่นก็คือแคปชั่นหมายถึง แคปหน้าจอนั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยมาดูภาพในพันทิปกันเลยนะครับภาพในพันทิปที่เขาบอกมานะครับภาพในพันทิปที่เขาบอกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพในพันทิปนะครับเขาก็จะบอกมาว่าพอดี มีบางคนหลายคนที่ซื้อตัว2ตัวเนี้ยซื้อซิม2ซิมเนี่ยก็คือมีบางคนซื้อซิม3ซิม4ซิม5ซิม6ซิม7ซิม8ซิม9ซิม10ซิมซื้อยังไง เน็ตมันก็ไม่หมดอยู่ดีนะครับใช้ยังไงเน็ตมันก็รั่ว เน็ตรั่วเน็ตรั่วมันก็ยังไงมันก็เน็ตมันรั่ว มันรั่วยังไงไม่รู้อ่ะนะครับมันก็ทำไงมันใช้วิธีนี้นะครับใช้วิธีนี้เปลี่ยนโปรเอานะก็คือ ใช้วิธีนี้เปลี่ยนโปรเอานะ ก็คือเปลี่ยนโปรที่9305นะถ้าใครมีซิม ย้ายค่ายนะก็คือให้ใช้วิธีนี้กันเลยนะครับผมใช้วิธีการ ไม่เปลี่ยนโปรนะไม่ว่าจะเป็นซิมอะไรก็ตามนะก็คือ อะไรรู้ไหมผมไปจำจากคลิปช่องพี่เขามานะพี่เขาสรุปว่ารู้ไหม พี่เขาสรุปว่า ไม่เปลี่ยนโปรนะห้ามเปลี่ยนโปรเล่นๆนะครับเปลี่ยนโปรเล่นๆถ้าเปลี่ยนโปรเล่นๆโปรนั้นมันก็จะหายไปนะนั่นเองมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็เลยนะครับ โอเคไหม ก็คือผมได้บอกไว้ได้ว่าถ้าเปลี่ยนโปรมันก็จะหายไปนะครับห้ามเปลี่ยนโปรเล่นๆห้ามเปลี่ยนโปรเด็ดขาด นะถ้าเปลี่ยนโปรมันก็จะหายไปมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะไม่ว่าจะเป็นซิมโดนใจซิม ย้ายค่าย ซิมย้ายค่ายนั่นแหละซิมอะไรก็ตามเนาะก็คือมันก็จะหายไปซิม 27นะครับซิมอะไรก็ตาม ก็หายไปแน่นอนนะถ้าใครเปลี่ยนมันก็จะหายไปนะนั่นเองก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะนี่ครับ ผมสรุปว่าอันนี้ก็คือเสียสิทธิ์แน่นอนนะครับซิม Super Fun 14นะโอเคไหมซิม Super Fun 14นะครับเปลี่ยนได้เลย นะซิม ROV ซิม ซิมอะไรอ่ะซิม เรียนที่บ้าน นะเปลี่ยนได้เลยซิมโซเชียลซิม ROV ซิมเน็ตซิมซิมเน็ตซิมนะครับซิมซูเปอร์เน็ตซิม เปลี่ยนได้เลยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคไหม โอเคไหมครับ ต่อ มานะครับมาดูนะครับเขาจะบอกว่า ออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเนี่ยนะครับ คิดว่าโปรไม่อั้นที่ True Move S นะครับแบบเติมเงินเนี่ย รวม49บาทราคาซิมใน49บาทสำหรับ ซิมพม่าเนาะก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็49บาทนะครับสำหรับซิมสกัมพูชาเนาะมันก็จะเป็นแบบเก่านะแล้วก็มันจะมีประมาณนี้เลยนะมันก็จะ พอดีจะหาดูรูปภาพ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพว่าเป็นอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ ซื้อซิมได้ที่ไหนแบบเก่าไม่มีแล้วนะเมื่อก่อนสมัยแบบเก่ามันก็จะมีด้วยนะใครจะกดรหัสตัวนี้กดดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับซิมเนี่ยแบบสีน้ำเงินเลยนะซิมแบบสีน้ำเงินมันก็จะมีตรงนี้มาด้วยนะ มันก็จะมีตรงไอ้ตรงเนี้ยนะครับที่ผมบอกมานะก็คือเป็นแบบซิมออนไลน์แชมเปี้ยนซิมเนี่ยให้กดดอกจันอะไรเนี่ยดอกจันดอกจัน935ดอกจัน99มันกดไม่ได้แล้วเมื่อก่อนมันกดได้เนาะตอนนี้มันกดไม่ได้นะก็คือตอนนี้มันกดดอกจัน935ดอกจัน9นะกดไปที่9305มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะโอเคสรุปว่ามันกดได้แล้วนะครับ โอเคไหมครับ ก็สรุปว่าไขข้อข้องใจมันกดได้แล้วนะครับโอเคก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดแชร์คนละ1แชร์ฝากกดไลค์1ไลค์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย